สวัสดีครับทุกคน มากินข้าวกัน นี่ มีแบรนด์ น่ากินมากเลย มาวันนี้ก็จะมากินกัน อันนี้มันกินได้ใช่ไหมทุกคน ครับ ขอบคุณแม่ที่ให้กำเนิดมาครับ ขอบคุณแม่กับพ่อที่ให้กำเนิดเชียร์มา ขอบคุณคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะครับ ที่ให้กำเนิดพ่อแม่เชียร์มา ทำให้พ่อแม่เชียร์ได้กำเนิดมาและให้กำเนิดเชียร์มาทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณจักรวาลที่ให้กำเนิดดวงอาทิตย์และโลกนี้นะครับ ระบบสุริยะ ทำให้มีสิ่งมีชีวิตมีมนุษยชาตินะครับ ขอบคุณ บุคคลสำคัญบุคคลทุกคนในโลกใบนี้นะครับ ทั้งคนที่อยู่และคนที่เสียไปแล้วนะครับ ขอบคุณสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง หมูหมากาไก่ ผักพืชผักผักต่างๆ อาหารที่เรากินทุกอย่าง น้ำที่เราดื่ม มหาสมุทร อากาศที่เราสูด ชีวิตวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกโทรศัพท์ ทุกอินเทอร์เน็ต ทุก Wi-Fi ห้องนี้ เสียงเพลง วินาทีนี้ โมเมนต์นี้ วินาทีนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ ขอบคุณมากครับ มีความสุขมากเลยครับ ที่ได้เกิดมามีชีวิตอยู่เป็นมนุษย์ บนโลกใบนี้ เชียร์ได้ยินหลายต่อหลายคนเวลาเชียร์ไปพบปะข้างนอกเขาจะ บอกว่า มันเกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นอะไรที่ลำบากนะ นั่นแสดงว่าเขายังไม่เห็นความสำคัญของการเกิดเป็นมนุษย์ กว่าพ่อแม่จะเบ่งเรามา กว่าจะให้กำเนิดเรามา ตั้งท้องเรามา9 เดือน ทนุถนอม นะครับ กว่าเราจะเดินได้นะครับ กว่าเราจะ ล้างก้นด้วยตัวเอง กว่าเราจะกินอาหารได้ด้วยตัวเองครับ พ่อแม่ลำบากขนาดไหนนะครับ เชียร์ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนครับทุกคน เกิดเป็นมนุษย์ เชียร์จะใช้ชีวิต ทุกวินาทีทุกลมหายใจให้มีความหมายนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะกับตัวเราเองที่มีชีวิตรอด แต่เพื่อมนุษยชาติทุกคนในจักรวาลนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะโลกนี้นะครับ เพราะต่อไปมนุษย์ไปที่ดาวอังคารหรือว่าขยายอาณานิคมไปสู่ระบบสุริยะอื่น กาแล็กซี่อื่น เราไม่ใช่แค่มีความหวังและความหมายแค่โลกใบนี้ หรือนาทีนี้ วันนี้เพื่อตัวเอง เราต้องมีความหมายเพื่อนะครับรุ่นลูกรุ่นหลาน คนในอนาคตรุ่นต่อไปนะครับ อดีตเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราเปลี่ยนแปลงได้แต่อนาคตของเราเองนะครับ ทุกคนกำหนดชีวิตของตัวเราเอง เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เลือกอาหารที่มีประโยชน์เพื่อสุขภาพของเพื่อนๆทุกคนครับ อยู่ไปด้วยกันครับทุกคน ทุกชีวิตล้วนมีความหมาย ใครคิดสั้นฆ่าตัวตาย อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีครับทุกคน ทุกชีวิตมีความหมาย แม้ไม่มีใครเห็นค่าเรา แม้ไม่มีใครเห็นหัวเรา เราอย่าไปใส่ใจ อย่าไปซีเรียส ทุกชีวิตมีความหมายครับ แม้เราจะคิดว่าไม่มีใครรักเราอยู่ แต่มีคนคนหนึ่งที่รักเราอยู่ นั่นก็คือพ่อแม่เรา ตัวเราเองนะครับ ถ้าเราไม่รักตัวเราใครจะรักเรานะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับ เลือกอาหารที่มีประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับ ทุกคน เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเรานะครับ เพื่อนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเองในวันนี้ภูมิใจ แต่เพื่อที่ตัวตนในเวอร์ชั่นในอนาคตของเพื่อนๆทุกคนจะภูมิใจในตัวเองนะครับ ที่วันนี้ได้ตัดสินใจนะครับ เลือกสิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้กับตัวเอง ไม่มีใครทำให้เราร่ำรวยได้นอกจากตัวเราเองนะครับ เพื่อนๆชีวิตของเราเป็นของเราเอง พ่อแม่ให้กำเนิดมาแล้วนะครับ ชีวิตเราไม่ใช่ของพ่อแม่ ชีวิตเราไม่ใช่ของบริษัท ไม่ใช่ของนายจ้าง ชีวิตเราไม่ใช่ของใครนะครับ ชีวิตเราคือของเราเอง ฉะนั้นต้องรับผิดชอบชีวิตเรา 100% ครับทุกคน นาทีนี้โมเมนต์นี้ ชื่นชมตัวเองนะครับ ดื่มด่ำกับสิ่งที่ทุกคนมีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเงินนะครับ จะกี่บาทก็แล้วแต่ 1 บาท 2 บาท จะ 5 บาท 10 บาทนะครับ ที่มีอยู่ในกระเป๋าแบงค์20นะครับ ขอบคุณมัน ขอบคุณช้อนที่เพื่อนๆกิน ขอบคุณร่างกายที่เพื่อนๆมีชีวิตอยู่ ขอบคุณปอด ขอบคุณตับไตไส้พุงหัวใจที่เรามีชีวิตอยู่นะครับ ทุกคน ขอบคุณสิ่งที่เรามีแล้วเราจะยิ่งมีขึ้นอีกนะครับ กระแสสังคมชวนให้เราหวนหาสิ่งที่เราไม่มีสิ่งที่เราไม่ ได้เป็นสิ่งที่เราอยากมีอยากเป็นนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่เรามีตอนนี้แฟนที่อยู่กับเพื่อนๆนะครับรักเขามากๆนะครับพ่อแม่ที่อยู่กับเรานะครับรักเขามากๆลูกที่อยู่กับเพื่อนๆคนสำคัญเพื่อนที่อยู่ข้างกายนะครับรักเขามากๆครับจงภูมิใจในตัวเองที่ได้มีลมหายใจเกิดมาทุกวันนี้นะครับวินาทีนี้คือวินาทีที่ดีที่สุดในชีวิตของทุกคน จงภูมิใจวินาทีนี้คือวินาทีที่ดีที่สุดในชีวิตของเพื่อนๆครับไม่ใช่วินาทีที่เพื่อนๆถูกหวยลอตเตอรี่ไม่ใช่วินาทีที่เพื่อนๆขับแลมโบกินี่มันคือวินาทีนี้วินาทีที่ทุกคนมีลมหายใจ ทุกวินาทีที่เพื่อนๆก้าวเดินไปนะครับในอนาคตข้างหน้า มันคือวินาทีนี้ ก็เชียร์จะมาอยู่จุดที่กินอาหารมีประโยชน์ได้นี่ผ่าน สิ่งต่างๆมามากมายทุกคน ทั้งนอนตื่นสาย นะครับ กินอาหารขยะฟาสต์ฟู้ด ของหวาน นะครับแต่ดียังไม่สายเกินไปนะครับทุกคน ยังต้องขอบคุณจักรวาลที่จักรวาลให้เชียร์ได้ตระหนักรู้ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็มาบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เชียร์ยังไม่ป่วยยังไม่เป็นโรคหัวใจยังไม่เป็นโรคตับไตไส้พุงนะครับ ตอนนี้เชียร์ยังมีชีวิตอยู่เชียร์ก็เลยจะเป็นสารของจักรวาลมาบอกเพื่อนๆทุกคนว่า ให้เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับไม่ใช่วันที่เพื่อนๆป่วยหรือวันที่เรานอนติดเตียงแล้วหรือว่าวันที่เราใกล้ตายเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ ให้เริ่มตั้งแต่นาทีนี้วินาทีนี้นะครับมันไม่มีคำว่าสายเกินไปมันไม่มีคำว่าเร็วเกินไปนะครับ อย่ารอนะครับทุกคนเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้นาทีนี้นะครับทำทุกๆวันนะครับทุกๆวันคือวันที่วิเศษและดีที่สุดในชีวิตของเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ติดตามการกดไลค์ให้หัวใจกันขอบคุณมากครับทุกคน จริงๆอ่ะ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับทุกคนไม่ใช่การถูกหวยรางวัลที่1หรือมีเงิน1ล้านในบัญชีใส่ทอง10บาทที่คอนะครับ หรือขับรถลัมโบกินี่สิ่งสำคัญที่สุดคือสุขภาพของเพื่อนๆนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆสุขภาพไม่ดีเนี่ยเป้าหมายเพียงแค่หนึ่งเดียวในชีวิตของเพื่อนๆก็คืออะไรคือทำให้เพื่อนๆกลับมาสุขภาพดีอีกครั้งนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆมีสุขภาพดีแล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากจะหาเงินไปซื้อรถลัมโบกินี่อยากจะถูกหวยอยากจะมีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนหลักล้านเพื่อนๆก็ทำได้ แต่ถ้าวันนี้ทุกคน ไม่ได้ดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่ป่วย แต่เมื่อใดก็ตามเพื่อนๆป่วยแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะมีแค่หนึ่งเป้าหมายก็คือ ฉันจะทำยังไงให้ฉันกลับมาสุขภาพดีนะครับ เราจะบอกตัวเองแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นวันนี้ต้องเริ่มดูแลตัวเองนะครับทุกคน เชียร์ไม่อยากเห็นใครต้องตายทุกคน งานศพมันเป็นงานที่น่าเศร้ามาก เชียร์บอกกับคนที่บ้านไว้ตลอดว่า ถ้ามีงานศพอะไรเชียร์จะไม่ไป ญาติญาติคนไหนเพื่อนๆคนไหนพี่น้องคนไหนเนี่ย เราคืนดีเขาให้อภัยเขานะครับ อยู่ด้วยความรักเขาครับ รักเขาในขณะที่เขาอยู่ให้อภัยกันในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าตอนเจอหน้ากันโหด่าทะเลาะวิวาทกันพองานศพก็ไปนะครับ เรา เชียร์ไปงานเฉพาะกับคนที่มีชีวิตอยู่นะครับ งานศพเชียร์ไม่ไปไม่ว่างานไหนๆครับ โอเคครับ ของเชียร์เพราะว่าเราจะไม่ตายครับ เชียร์จะอยู่เป็นอมตะ ใครที่ต้องการอยู่เป็นอมตะไปพร้อมกับเชียร์เรามาดูแลตัวเองไปด้วยกันครับวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ เหมือนความสำเร็จ การจะประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าเพื่อนๆนั่งอยู่บ้านเราก็คิดว่าจะประสบความสำเร็จ มันต้องอาศัยการลงมือทำอาศัยวินัยนะครับ ทุกๆวันนะครับ สม่ำเสมอตามแผนการที่เราวางไว้ การเป็นอมตะมีชีวิตอยู่ตลอดไปก็เหมือนกัน มันไม่ใช่ เรื่องเพ้อฝัน มันไม่ใช่ว่าสิ่งเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ครับทุกคน ยุคนี้เป็นยุคของอะไร ยุคของ AI ยุคนี้เป็นยุคของอะไร ข้อมูลข่าวสาร ยุคนี้เป็นยุคของอะไรครับ ยุคดิจิตอล ยุคของอวกาศ นะครับ มนุษย์กำลังจะได้ไปเยือนดาวอังคารในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แล้ว AI AGI กำลังมีศักยภาพเหนือกว่ามนุษย์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า การแพทย์ดี อาหารเสริมมีนะครับ การผ่าตัดต่อไปโรคต่างๆ โรคภัย จะกลายเป็นแค่นะครับ สิ่งล้าสมัย ยุคก่อนๆ เหมือนพวกโปลิโอ ที่ตอนนี้เรามีวัคซีนรักษาแล้วทุกคน เมื่อก่อนสมัย 300 ปีที่แล้วคนในโลกใบนี้นะครับ 300 ล้านคนตายเพราะไข้โปลิโอนะครับ วัณโรคอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้พวกเรามีวัคซีนรักษาแล้วอีกไม่นานก็เป็นพวกนะครับ โรคเส้นเลือดในสมองตีบหรือโรคมะเร็ง โรคต่างๆนะครับ โควิดต่อไปมนุษย์ก็สามารถสู้มันได้นะครับ มันจะกลายเป็นอดีตนะครับ ที่เป็นประวัติศาสตร์ที่มนุษย์พูดถึง มนุษย์จะมีชีวิตอยู่ตลอดไปทุกคน เชียร์จะเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนๆทุกคนครับ มีความหวังมีชีวิตอยู่ตลอดไปด้วยกันทุกคน สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เชียร์เป็นกำลังใจให้ไม่ว่าใครจะป่วย ใครที่มีปัญหาในชีวิตนะครับ ใครที่ เจออุปสรรคในชีวิตแล้วไม่รู้ว่าจะไปต่อจะเดินต่อไม่มีใครให้กำลังใจนะครับ เชียร์จะเป็นแสงสว่างให้กับทุกคนเอง จะเป็นแรงบันดาลใจ จะเป็นแสงสว่าง จะเป็นความหวังให้ทุกคนนะครับ มีชีวิตอยู่เถอะครับ ทุกคน อย่าคิดสั้นนะครับ แม้ว่าใครไม่เห็นค่าเรา ใครมองไม่เห็นเราก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเรารักตัวเองนะครับ มองเห็นตัวเรานะครับ ราคาที่เพื่อนๆต้องจ่ายเพื่อเป็นอมตะก็คือกินอาหารมีประโยชน์ครับ ถ้าเราทำได้เราก็เข้าใกล้ความเป็นอมตะไปอีกขั้นหนึ่ง เหมือนกับเวลาที่เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆให้ค่าความสำเร็จคืออะไร ความสำเร็จก็มีทั้งหลายอย่าง การตระหนักรู้ในตนเอง ขอบคุณในวันนี้นะครับ เราเก่งในวันนี้มากกว่าเมื่อวานเราก็ประสบความสำเร็จแล้ว หรือเพื่อนๆจะเรียกความสำเร็จในการเงิน มีชื่อเสียงโด่งดังประสบความสำเร็จ ขับรถหรู อย่างนั้นก็เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเริ่มเก็บเงินนะครับ เริ่มจากการพัฒนาตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จริงไหม การที่เพื่อนๆจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปหรือเป็นอมตะเนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากการที่เพื่อนๆกินอาหารมีประโยชน์ในวันนี้นะทุกคน เรายังไม่อาจจะต้องพูดไปถึงไกลนะครับ เราเริ่มจากสเต็ปแรกก่อนนะครับ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเอง การจะเปลี่ยนโลกใบนี้ได้นะครับ ทุกคน มันเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง จะกินผักทุกวันเพิ่งมารู้ว่ามันอร่อยขนาดนี้ ไม่ใช่แค่มีประโยชน์ยังอร่อยด้วย ข้าวไรเบอรี่ แล้วก็ไข่ต้ม การที่เพื่อนๆจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปได้เนี่ยหรือเป็นอมตะเนี่ย เพื่อนๆต้องรู้ว่าเพื่อนๆเกิดมาทำไม มีไว้ที่ชัดเจน คือ 1รู้ในคุณค่าของชีวิตของตัวเอง 2รู้ว่าถ้า เกิน 80 90 หรือ 100 ปีเนี่ย เพื่อนๆอยากจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมนะครับ อันนั้นคือจุดประสงค์ที่การที่เรามีชีวิตอยู่ นะครับ ถ้าเรารู้จุดหมายในชีวิตอยู่อ่ะถามทำไมเราไม่ตายในวันนี้อ่ะ จริงไหมทุกคนทำไมเราไม่ตายในวันนี้ทำไมเราไม่ใช้ชีวิตแค่นี้แล้วตายเพราะอะไรเรามีลูกเรามีพ่อมีแม่เรายังใช้ชีวิตไม่มากพอแต่เชียร์ถามกับเพื่อนๆทุกคน อยากเป็นอมตะไหมบางคนคิดในใจเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้นะครับเชียร์จะตอบให้ฟังว่าเพราะเรายังไม่รู้จุดหมายความมุ่งหมายในการมีชีวิตอยู่เราอาจจะเฮ้ย70-80ก็พอเดี๋ยวแก่ติดเตียงนะครับหนังติดกระดูกอยู่ไป300ปีเป็นลำบากภาระลูกหลานถามว่า ทำไมตอนนี้เราไม่ทำให้ลูกหลานลำบากอ่ะก็แสดงว่าถ้าเราอยู่ไป70-80เราก็ไม่จำเป็นว่าต้องทำให้คนอื่นลำบากจริงไหมทุกคน เรา อมตะของเชียร์การมีชีวิตอยู่ตลอดกาลหมายถึงว่าเราอยู่นะตอนนี้เนี่ย สภาพแบบเนี้ยเพื่อนๆแข็งแรง สุขภาพดีแล้วอายุเป็นพันปี แบบที่เห็นเชียร์อยู่เนี่ย สมมติเพื่อนๆเห็นเชียร์อยู่ตอนนี้แล้วเชียร์อายุเป็นพันปีเนี่ย ดีไหมทุกคนเรามีชีวิต ตลอดกาลแล้วทำได้ทุกสิ่งที่เราต้องการไปได้ทุกที่ที่เราต้องการไปอันนี้คือโลกในอนาคตมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนมันคือสถานที่เหมือนสวงสวรรค์ที่ทำให้ทุกคน ทำได้ทุกอย่างมีได้ทุกสิ่งเป็นได้ทุกอย่างไปไหนก็ได้ที่อยากไปกินอะไรก็ได้ที่อยากกิน ทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำ ใช้ชีวิตไล่ล่านะครับความฝันของตัวเองนะครับ นั่นแหละคืออนาคตที่เชียร์มองเห็นนะครับแล้ววันนี้เชียร์เอามาแบ่งปันให้กับทุกคนเห็น เฮ้ยมาโคโปโลโย่ นะครับเพื่อนๆหนึ่งเลยทำไมเชียร์ ทำไมนะครับประโยคนี้สำคัญที่สุดตั้งแต่เพื่อนๆดูไลฟ์สดเชียร์มา ตั้งแต่เชียร์ไลฟ์มาตอนนี้46นาที40วินาที ทำไมเชียร์ถึงอยากเป็นอมตะทำไมเชียร์ถึงอยากมีชีวิตอยู่ตลอดกาลสิ่งนี้สำคัญกว่าเราจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมนะครับ เพราะว่าเชียร์เห็นความหมายของตัวเองไงวันนี้เอามาแชร์ให้เพื่อนๆเพื่อมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครสักคนหนึ่งนะครับ เชียร์ต้องการที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติให้เป็นอมตะนะครับแต่การที่เราจะช่วยเหลือเนี่ยไม่ใช่ว่าเดินไปจับ ไปหาเพื่อนๆที่บ้านแล้วเอาผักป้อนให้กินทุกบ้านมันไม่ใช่นะครับ เราทำได้ในสิ่งที่เราควบคุมได้เชียร์ควบคุมอะไรได้ควบคุมกิจวัตรตัวเองได้ควบคุมว่าเชียร์จะไลฟ์สดหรือไม่ไลฟ์สดควบคุมว่าเชียร์จะพูดยังไงควบคุมว่าเชียร์จะกินยังไงใช้เวลาในวันนี้ยังไงเชียร์ไปควบคุมเพื่อนๆไม่ได้ไม่ให้ดื่มเหล้าไม่ให้สูบบุหรี่นะครับไม่ให้กินของหวานไม่ให้กินของทอดไม่ให้กินของมันอันนั้นคือสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำด้วยตัวเอง ทำไมเชียร์ถึงต้องการเป็นอมตะ เชียร์ต้องการช่วยมนุษยชาติให้เป็นอมตะเพราะว่าอะไรเราอยู่แค่โลกใบนี้ใช่ไหมมันเป็นโลกหนึ่งเดียวที่เราอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลนี้มันกว้างใหญ่มาก เรามีเป็นล้านล้านกาแล็กซี่นะครับแล้วก็พหุจักรวาลจักรวาลคู่ขนานอาจจะลึกซึ้งไปหน่อยนะครับแต่เพื่อนๆต้องเปิดโลกรับ ให้กว้างนะครับ โอเค เชียร์ต้องการสร้างอาณานิคมแห่งจักรวาลนะครับขยายมนุษยชาติไม่ใช่แค่ไปแค่ดวงดาวอังคารนะครับไปไกลกว่านั้นกาแล็กซี่อื่น ระบบสุริยะอื่นนะครับจักรวาลอื่นมิติต่างๆนะครับจะมิติควอนตัมมิติคู่ขนานนะครับ สร้างอารยธรรมที่เราสามารถเดินทางไปในดวงดาวอื่นๆได้ นั่นแหละ การเดินทางไปดวงดาวอื่นๆกาแล็กซี่อื่นมันต้องใช้เวลาเป็นหลายร้อยหลายพันถึงหลายล้านปีนะครับฉะนั้นถ้าเรามีชีวิตอยู่แค่ 80-90 ถามว่า ภารกิจชีวิต เราจะประสบความสำเร็จไหมก็ไม่จริงไหมทุกคน มนุษยชาตินั้นย้ายถิ่นฐานมาตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์นะทุกคนยุคหินเราหาของป่าเราอาศัยอยู่ที่ใดที่หนึ่งเราก็ย้ายถิ่นฐานนะครับ มนุษย์อยู่ที่ใดที่หนึ่งได้ไม่นานครับเราต้องย้ายถิ่นฐานไปที่ต่างๆนะครับเพื่อ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อขยายนะครับ ความอยู่รอดของเราสมมติว่าเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาโลกของเราก็เป็นอันจุดจบนะครับเกิดไวรัสที่เรารักษาไม่ได้นะครับหรือ AI นะครับควบคุมเราทุกคน นะครับ AI ที่เป็นอันตรายนะครับฆ่ามนุษย์ทุกคนนะครับเราก็อยู่ไม่ได้เราต้องขยายไปในดวงดาวต่างๆไปในกาแล็กซี่ต่างๆนะครับ อันนั้นแหละอีกหนึ่งในเป้าหมายของเชียร์ เราก็ต้องการสร้าง Time Machine นะครับเครื่องเดินทางย้อนเวลาหรือเดินทางเข้าไปในอนาคตได้นะครับย้อนเวลาไปในอดีตนะครับ เจอตัวเราในอดีตเราจะแก้ไขสิ่งที่เราทำหรือไม่ก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่ามันมีแบบทฤษฎีพาราดอกถ้าเราไปแก้ไขสิ่งที่เราทำในอดีต ในปัจจุบันมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับก่อนอันนั้นคือจุดมุ่งหมายของเชียร์นั่นแหละทำไมเชียร์ถึงต้องอยู่นานขนาดนั้นเป็นอมตะเป็นหมื่นๆปีเป็นล้านปีนะครับเพื่อทำภารกิจชีวิตนี้ให้สำเร็จลุล่วงนะครับอันนี้คือจุดที่ แตกต่างระหว่างเชียร์กับคนทั่วไป คนทั่วไปอาจจะบอก 70-80 พอแล้วน้อง พอแล้วหนู 70-80 พอแล้วเชียร์ แต่มันไม่ใช่สำหรับเชียร์ เชียร์ต้องการมีชีวิตอมตะเป็นล้านๆเป็นหมื่นๆเป็นพันๆล้านปีนะครับ เพื่อสร้างอาณานิคมแห่งจักรวาล เพื่อช่วยมนุษยชาติ สิ่งมีชีวิตทุกสปีชีส์ในดวงดาวในระบบสุริยะในจักรวาลให้มีชีวิตอมตะ สร้าง time machine ที่สามารถเดินทางไปในอนาคตหรืออดีตได้ หรือจะเครื่องที่เปิดประตูไปสู่จักรวาลอื่นได้นะครับ นั่นแหละคือจุดมุ่งหมายนะครับ ทุกคน ถ้าเพื่อนๆวันนี้รู้จุดมุ่งหมายในการมีชีวิตอยู่ของตัวเองแล้วเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนๆอยากมีชีวิตอยู่ อยากจะมีลมหายใจ สมมติวันนี้เราไม่รู้จุดมุ่งหมายในชีวิตของตัวเอง ถามว่าเราตายวันนี้ดีไหมทุกคน เราตายวันนี้เลยก็ได้ ถ้าเราไม่รู้ แต่ว่าเพื่อนๆรู้ไงว่าเพื่อนๆวันนี้ต้องทำงานหาเงิน วันนี้ต้องดูไลฟ์สดเชียร์ วันนี้ต้องกินข้าว เที่ยงบ่ายเนี่ย เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้ว ต้องส่งลูกไปโรงเรียนนะ อันนี้คือจุดมุ่งหมายที่เพื่อนๆอยู่ ไม่ต้องถึงขนาดมีความฝันยิ่งใหญ่สำหรับเชียร์ เพราะว่าเชียร์คือคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งจักรวาล เพื่อนๆแค่มีความหมายแค่ว่า เฮ้ย ชีวิตนี้เราจะอยู่ไปทำไม ตอนนี้เราอยู่ไปเพื่อมีความสุขนะครับ ได้ enjoy นะครับ ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศ ได้มีเงินเก็บ ได้กินข้าวอร่อยๆวันนี้นะครับ อันนี้พูดถึงระดับปัจจุบันนะครับ เพื่อชีวิตวันนี้ฉันหาเงินได้พอเลี้ยงชีพแล้ว พรุ่งนี้ฉันทำอะไรประมาณนี้นะครับ เดือนนี้ฉันทำอะไร มีเป้าหมาย ซื้อรถ ซื้อบ้านใหม่นะครับ เลี้ยงลูก ส่งลูกไปทำงาน ดูแลพ่อแม่ พ่อแม่ป่วย ปู่ย่าตายาย ฉันต้องดูแล ต้องเลี้ยงนะครับ อันนี้คือความหมายที่เพื่อนๆมีชีวิตอยู่ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าอยู่สัก 70 80 90 หรือมากกว่า100 แต่ถ้าเมื่อใดคนใดคนหนึ่งที่เชียร์กำลังพูดถึงทุกคนเนี่ย มีจุดมุ่งหมายหรือความหมายที่จะอยู่เกิน100 ปีเนี่ย เรามาเจอกันนะครับ เชียร์คือคนที่จะอยู่เกิน100 ปี พันปี หมื่นปี แสนแสนล้านปีนะครับ วันนี้นะครับ เพื่อนๆคงรู้จุดหมายแล้วว่าเฮ้ย จุดประสงค์ของเชียร์ทำไมเชียร์กินอาหารมีประโยชน์ จริงไหมมันไม่ใช่เรื่องที่ ไอ้นี่ไกลตัวทุกคนเลย เพราะว่าเชียร์มี why ที่ชัดเจนไง รู้ว่าตัวเองอยู่ทำไม อยู่ไปเพื่อใคร อยู่ไป เพื่อที่จะนะครับ fulfill จิตวิญญาณนะครับ เติมเต็มทั้งจิตวิญญาณของตัวเองแล้วช่วยเหลือทุกคนนะครับ ที่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจและทุกคนในอนาคตอีก 10 ปีอีก 100 ปีอีกพันปีข้างหน้าในอนาคตอีกเป็นล้านปีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เชียร์อยากฝากบอกให้เพื่อนๆรู้นะครับ ถ้าเพื่อนๆวันนี้รู้จุดมุ่งหมายนะครับ ในชีวิตของตัวเองอยากจะทำอะไรวันนี้ อยากจะทำยังไงในอีก 10 ปีข้างหน้า เป้าหมายเราคืออะไร ความฝันของเราคืออะไรนะครับ อีก100 ปีอีกพันปีข้างหน้าเนี่ย เพื่อนๆอยากที่จะรู้สึกอยากจะมีชีวิตไหม มันตื่นเต้นไหม เวลาที่ทุกคนนอน ง่วงเงี่ยวเงียตอนเช้าเอ้ยฉันไม่อยากตื่นเลยเว้ยอยากนอนต่อจังโอ้โหเว้ย6 โมง 7 โมงเว้ยเดี๋ยวก็ต้องไปทำงาน8 โมงถึง5 โมงเย็นว้ายเงินเดือนชนเงินเดือนทำไมมันเป็นอย่างนี้วะนายกเศรษฐกิจตกต่ำพ่อแม่ทำไมฉันเกิดมายากจนมันไม่ใช่ นะครับอันนั้นคือการที่เราไปกล่าวโทษสิ่งต่างๆที่เราไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้คือใจของเราทุกคน ความเชื่อของเราการกระทำของเราความคิดของเราคำพูดของเราในทุกๆวันในทุกๆวินาทีที่เรามีลมหายใจอยู่อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้นะครับเราดูแลตัวเองรับผิดชอบตัวเองนะครับไม่มีใครมาดูแลเรารับผิดชอบเรานอกจากชีวิตของเราเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆ70 80อย่ารอให้ลูกหลานมาดูแลตัวเองแล้วตัวเองยังกินเหล้าสูบบุหรี่อยู่หรือเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ถึง20นะครับเริ่มดูแลตัวเองนะครับไม่ต้องรอให้เรียนจบไม่ต้องตามเพื่อนๆไม่ต้องตามพ่อแม่เริ่มวันนี้นะครับหาช่องทางหาเงินหารายได้ถ้าเพื่อนๆ20ถึง50นะครับ เริ่มดูแลสุขภาพตัวเองใครที่ป่วยอยู่แล้วนะครับดูแลตั้งแต่วันนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับให้หายป่วยใครที่ยังไม่ป่วยก็ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับจะได้ไม่ป่วยเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเงินนะครับเราสละสุขภาพเพื่อความสำเร็จ ต่อไปเพื่อนๆอาจจะต้องสละความสำเร็จเพื่อสุขภาพของเพื่อนๆเองนะครับวันนี้เราทำงานหาเงินเราไม่สนใจสุขภาพนะครับต่อไปเราจะต้องเอาเงินที่เราหาได้นั่นแหละไปจ่ายให้หมอไปจ่ายค่ายานะครับไปจ่ายให้กับสุขภาพของเรานะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆต้องดูแลตัวเองนะครับไม่มีใครจะดูแลตัวเองได้เชียร์ก็ไปดูแลเพื่อนๆไม่ได้หรอกเชียร์ก็บอกเนี่ย ให้เพื่อนๆเห็นความสำคัญของสุขภาพเห็นความสำคัญของชีวิตของเพื่อนๆเองนะครับ